ไม่รู้เสียงมาหรือเปล่าอ่าเดี๋ยว อ่างั้นโอเคครับก็ สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับอ่าวันนี้ ผมมาอยู่ในเกม Minecraft นะครับก็ คืออย่างแรกที่อยากจะบอกเลยก็คือต้องก่อนอื่นก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับที่หายหน้าหายตากันไปสามสัปดาห์ ก็อย่างว่าครับหยุดสงกรานต์ครับสามสัปดาห์ครับ ก็แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ก็จะกลับมาก็เริ่มอัดคลิปเพิ่มครับแล้วก็ อย่างที่เขียนไว้ตามไตเติลเลยครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ ช่วยกันสนับสนุนช่องนี้แล้วก็ตอนนี้ช่องของเราก็มียอดวิวทะลุห้าร้อยวิวแล้วครับ มันอาจจะดูเป็นเลขเล็กๆแต่สำหรับผมมันเยอะมากครับผมก็ต้องขอขอบคุณจริงๆครับโอ้ยไปตบหมูทำไมโอ้ย อ่าก็ตามนั้นแหละครับแล้วก็เลยผมก็เลยคิดว่าอยากจะ livestream สดนะครับ สองเกมครับก็เกมแรกก็ นารูโตะแน่นอนครับอยู่คู่กับช่องนี้กันมานานนะครับก็ต้องอัดอยู่แล้วครับ ก็ว่าจะอัดออนไลน์ครับวันพรุ่งนี้เลยครับตอน เวลา บ่ายสองตรงครับ ส่วน วันศุกร์เนี่ยครับเกมที่สองที่ผมอยากจะอัดก็คืออ๋อเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยคือตอนแรกเลยนะครับกะจะจุดพลุครับแต่ไม่รู้ทำไมครับ ปุ่มไม่ทำงานครับเนี่ยเนี่ยอ่าเดี๋ยวเสียบใส่ redstone ให้ดูกันครับเนี่ยครับ มันเนี่ยเปิดปิดไม่ออกครับเปิดปิดไม่ได้ครับเนี่ยมันติดติดดับดับครับเนี่ย มันไม่ยอมทำงานครับสุดท้ายผมก็ไม่รู้จะทำไงเนี่ย เนี่ยอ่างั้นเดี๋ยว ฉลองเล็กๆก็พอครับ ตามนั้นครับแล้วก็เดี๋ยว อ่าก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเกมที่สองเนี่ยที่ผมจะเล่นเนี่ยครับก็คือเกม Warframe นะครับ ก็ที่อยากเล่นก็เพราะว่าหนึ่งเลยคือผมติดครับ ก็ไม่มีอะไรครับก็แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือมันเป็นเกมที่สนุกดีครับถ้าเกิดใครมี พี เอส สี่ ก็แนะนำให้มาเล่นกันครับก็ เดี๋ยวถ้าอยากรู้ว่าจะ อัดสดยังไงก็เดี๋ยวอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับตอนวันศุกร์ครับ แล้วก็อ่าก็งั้นวันนี้ก็ มีเรื่องจะมาพูดเท่านี้นะครับก็ ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับยอดวิวห้าร้อยครับ หลังจากนี้ก็จะอัดคลิปมาเรื่อยๆครับตอนนี้เราอาจจะมีแค่ห้าร้อยวิวครับ แต่ผมเชื่อครับสักวันเราจะไปให้ถึงมากกว่านั้นครับ ฉลอง ฉลองแบบกากกันนี่แหละเออ หน้า creeper ซะด้วยอ่าไปครับฉลอง ไม่รู้จะทำไงละ ก็งั้นวันนี้ก็เดี๋ยวอันนี้เอามาลอง stream ดูครับว่ามันจะ ลง YouTube ได้หรือเปล่าก็ลุ้นๆอยู่เนี่ยจะลงได้หรือลงไม่ได้งั้นก็ขอลาไปก่อนแค่นี้ครับ สวัสดีครับ